โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
2 แล้วค่ะ
ไม่บังครับ เรื่องวันนี้ที่พี่เจนนี่จดทะเบียน
รู้มาล่วงหน้าไหมคะ
ก็ก่อนพี่นักข่าวไม่นานค่ะ
คือไม่ได้ปรึกษากันก่อนเลยกับ
คือนานาว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขา พร้อมแล้วเขาก็คุยกันมาแล้วนะคะ เราได้ยินเราก็ยินดี
พี่นาทราบไหมคะว่าเขาคบกันมาก่อนหน้านี้
จริงๆก็ทราบก่อนทุกคนไม่นานนะคะ
เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนเพื่อนๆในกลุ่มค่อนข้างจะไม่รู้เรื่องกันเยอะมาก
คือนานาว่าจริงๆแล้วมันเป็นบางเรื่องเนี่ยเราสนิทกันจริงอะนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนพร้อมที่อยากจะเล่าเราเขาก็คงจะเล่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราทุกคนไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ วันที่เขาเล่าเราก็ดีใจว่าอย่างที่เขาบอกว่าเขากำลังจะจดทะเบียนสมรสเราก็ดีใจค่ะ
รู้นานไหมคะก่อนหน้านี้คือนานไหม
ก็ไม่นานค่ะ
คือวันนึง
พอทราบข่าวนี้ในกลุ่มรู้สึกช็อกหรือว่าตกใจหรือว่าเกิดการน้อยใจไหมที่เพื่อนๆแบบว่าเขาไม่บอกเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีใจ ค่ะ ดีใจค่ะนานาว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะก็คือในส่วนของเพื่อนคนหนึ่งในภาคของเพื่อนคนหนึ่งที่ทราบว่าเพื่อนเราเพื่อนรักของเราเนี่ยจะแต่งงาน มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะฉะนั้นทุกคนก็ดีใจค่ะ
ไม่ได้รู้สึกน้อยใจเลยนะพี่นานา
ไม่มีนะคะนานาเอาเป็นว่านานาขอพูดแทนทุกคนเลยนะคะเพราะวันนี้นานาก็คุยกับเพื่อนๆกันมาหมดแล้ว หลังจากที่มันมีข่าวต่างๆ เยอะมากนะคะสำหรับเพื่อนๆเราทุกคนในกลุ่มนะคะ ต้องบอกว่าเรามีความรู้สึกที่ดีกับเจนนี่แล้วก็แสดงความยินดีกับเจนนี่เพราะว่าหลังจากที่เขาจดทะเบียนสมรสทุกคนก็ได้โทรมาแสดงความยินดีกับเจนนี่นะคะ ก็อย่างที่ออกไปว่าทุกคนน้อยใจ ทุกคนไม่พอใจ มันไม่เป็นความจริงเลยอะค่ะ
กับข่าวที่ว่าแต่ละคนคือแบบว่ารวมตัวกัน unfollow
Detail นานาไม่ขอพูดตรงนั้นเอาเป็นว่า ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยกันว่าทุกคนไม่มีปัญหาอะไรกับกรณีนี้เลย แล้วทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่มีการแบนใดๆทั้งสิ้นค่ะ
นานามีข่าวว่าเราเป็นแม่สื่อให้เขาด้วย
อันนี้ก็ขอ ตอบเคลียร์เลยนะคะว่านานาเองเนี่ยใช่ค่ะนานาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นนักแข่งนะคะนานารู้จักนะคะทางพี่เอ๋อยู่แล้วแต่ว่ารู้จักในฐานะของนักแข่งด้วยกันนานาไม่มีเบอร์ส่วนตัวพี่เอ๋ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวว่าง่ายๆนะคะแต่ว่าอยู่ในสนามแข่งก็เจอกันตั้งแต่สมัยนานาแข่งซึ่งมันก็ผ่านมาหลายปีมากแล้วอะค่ะทีนี้จะเป็นแม่สื่อเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ
อย่างวันนี้เราเองก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วย
ค่ะนานาก็ไปในฐานะเพื่อนของเจนนี่ค่ะ
มีข่าวว่าคนอื่นไม่ไปเลยในแก๊งมีเราคนเดียว
เหมือนว่าเราพยายามจะชวนเพื่อนๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือนานาไม่แน่ใจว่าเจนนี่ได้บอกใครบ้างเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เขาก็ทราบกันมาเองสองคนแล้วก็พร้อมที่อยากจะบอกพี่ๆนักข่าวแล้วทีนี้มันก็ ด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่างนานาว่านะคะเอาเป็นว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นระหว่างเราจะบอกใครใครไปใครไม่ไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย detail ตรงนั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ถ้าวันหนึ่งมีพิธีแต่งงานอย่างเงี้ยแก๊งนางฟ้าจะมาครบไหมคะ
โอ้มันก็ต้องมีอยู่แล้วมันต้องมากันอยู่แล้วค่ะต้องสวยพร้อม
บอกว่าเราเป็นกาวใจให้ เพื่อนๆในกลุ่มกับเจนนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเป็นกาวใจค่ะเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะ
พี่นาตอนนี้กระแสลงค่อนข้างเยอะจนพี่เจนนี่ปิด IG ไปแล้วล็อกแบบเขาเรียกว่า delete account ไปเลย
ได้ทราบเรื่องนี้
เขาเป็นไงบ้างคะ
ยังค่ะยังไม่ทราบ
เห็นบอกว่ามีปิดถึงขั้นปิด IG เพราะว่าทนกระแสแบบว่าลบไม่ไหว
ยังไม่แน่ใจนะไม่ทราบตรงนี้ค่ะ
ตอนเช้าที่ได้คุยกันเรามีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้คุยอะไรมากอะค่ะก็เตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ดูเรื่องความสวยความงามของเพื่อนกันนิดนึงก็เป็นเพื่อนผู้หญิงอะค่ะก็ดูเรื่องปกติไม่ได้
แล้วใจเจนนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่มีข่าวออกมาแล้วตอนนี้
คือ2-3วันนี้ก็2-3วันก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่าเขาก็มีเครียดบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนว่าทุกอย่างเจนนี่ได้พูดความจริงออกไปหมดแล้วอย่างที่ได้สื่อมวลชนได้ยินกันตรงนั้นก็คือเป็นอะไรที่จบแล้วค่ะ
เหมือนนานาได้คุยกับพี่หมูบ้างไหมคะได้มีโอกาสคุยกับพี่หมู
ก็ทักทายค่ะ
เขาคบกันมา5 เดือนที่นานารับรู้มาตลอด
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนานาก็รู้ไม่นานมากอะค่ะ
พี่นาเมื่อเช้ามีเพื่อนๆที่ลงรูปคู่เจนี่อย่างพี่แอร์ลิชาอะไรคนก็ไปด่าแบบ ดีๆเบาๆหน่อยหรือแย่งผัวชาวบ้านสำเร็จไหมอะไรแบบแรงๆอ่ะพี่เพื่อนๆเป็นไงบ้าง
คือนานามีความรู้สึกนะคะว่าส่วนของใครใครจะพูดใครจะ มีความคิดเห็นยังไงมันเป็นสิทธิของแต่ละคนในส่วนของนานาหรือแอนหรือวุ้นก็ตามเนี่ยในแง่ของความเป็นเพื่อนเจนี่คือเพื่อนของเราเรา ให้กำลังใจเพื่อนแสดงความยินดีกับเพื่อนอันนี้นานาถือว่ามันไม่ผิดค่ะ
อย่างตอนนี้เจนนี่เปิด IG ใหม่แล้วเป็นเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอัครเหมเราได้ตามไหมคะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะพี่ๆไวมาก <laughs>
สำหรับเราในฐานะเพื่อนเรารู้สึกว่าวางใจให้แบบผู้ชายคนนี้ดูแลเพื่อนเราไหมคะ
นานาว่านี่เป็นเรื่องคนสองคนมากกว่าค่ะนานาไม่สามารถที่จะ พูดอะไรตรงนี้ได้เพราะว่านานาคิดว่าคนสองคนเนี่ยเจนนี่เองก็โตพอแล้วที่จะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถูกอะไรผิดอะไรที่เหมาะสมกับเขาไม่เหมาะสมกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกอย่างเคลียร์แล้วที่เขาได้ตอบไปตามนั้นแหละค่ะ
พี่นามันยังไม่จบแค่นั้นมันมีข่าวว่าเขาก็ท้องแต่แบบปิดว่าไม่ได้ท้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ท้อง 2 เดือนค่ะท้องที่ BNH
เป็นเรื่องของเขานะคะนี่ไม่ใช่เรื่องของนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเช้าเขาได้ตอบไปเคลียร์หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเมื่อเช้านี่แหละค่ะ
แต่เราไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเคลียร์ไปแล้วอะค่ะเราก็ได้บอกทุกคนไปพี่ๆได้ยินแบบไหนก็คือแบบนั้นแหละค่ะ
คิดว่าเขาจดทะเบียนแล้วจะมีลูกเลยไหมคะเพราะจดทะเบียนแล้ว
ไม่ทราบค่ะอันนี้เป็นเรื่องคนสองคนนะคะ
ตลอดมานี่ไม่มีระแคะระคายหรือว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆนานาจะบอกว่าเจนนี่เนี่ยเขางานเยอะมากนะคะก็ทำงานเยอะเราเองก็ไม่ค่อยจะได้เจอเพื่อนกันสักเท่าไหร่อะค่ะก็ได้ถามไถ่ถามทุกข์สุขดิบกันตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนานาว่าตรงเนี้ยโตๆกันแล้วเนาะหนึ่งไม่มานั่งงอนกันเรื่องเล็กๆแบบนี้แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าจะมานั่งงอนกันนะคะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาที่บอกว่าเจนี่เข้าโรงพยาบาลที่ ICU เราได้มีเข้าไปดูแลหรือว่าไปเยี่ยมไหมคะ
คือนานาว่าเอาตรงนี้เอาเป็นว่าตอนนั้นเจนนี่มีความเครียดก็แล้วกันเราก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนพักแต่ว่าตอนนี้เขาทุกอย่างได้เคลียร์หมดแล้วก็ถือว่าจบแล้ว
โดยส่วนตัว5 เดือนเร็วไปไหมคะพี่นานา
นานาอันนี้มันเป็นเรื่องคนสองคนนะคะมันเป็นเรื่องของคู่แต่ละคู่แต่ละคู่ก็ นานแชร์แต่ละคู่ก็เร็วแชร์อันนี้ตอบอะไรไม่ได้อะค่ะ
เราก็ยืนยันแน่นอนว่าแก๊งของเรา
ยังไงก็
แก๊งนางฟ้า
แก๊งนางฟ้าไม่แตก
<laughs> ทุกคนยังรักกันดีเหมือนเดิมค่ะแน่นอนค่ะ
โอเคเนาะ
เคลียร์ครบค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว